วันนี้พบกับรายการคนค้นคนเรามีคนต้นเรื่องอยู่คนหนึ่งนะครับไปไหนแล้ววะไอคนต้นเรื่องอ่ะแ๊บนึงแ๊บนึ่งนน่เน่นี่นนมานี่เลยานนมานี่นี่ถรายการคนเรื่องวันนี้เราจะมาค,นค้นชีวิตเขานะครับมมเพราะว่ามาเข้าค่ายนี่แดกอะไรไม่ได้เลยแต่วันแรกจริงไมได้แดวันนี้นะครับเดี๋ยวคุณคิดยังไงครับที่ได้ไไดไมาครั้งนี้ มึงพูดหัวเหมือนจนใต้มากเลยโรตส์ดีใจมากๆเลยค่ะเจ๊แลงไม่ทุกเลยเอากะหี่ใต้นี่วแค่นี้เหรอเดี๋ยวไม่ได้กินเลยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแลงไม่ทุกเลยค่ะอ่าอ่าไปเี่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับเสื้อเขียวๆนี่ก็กะหรี่พัทยาทั้งนั้นเลยนะอไม่ใช่ครับซื้อกะหรี่ปั๊บจากพัทยามากินนิ่นิดนะอันนี้ก็เป็นตะพาน สร้างมาตั้งแต่ห้องยังไม่เกิดนะนี่นี่นี่ครับไกด์ไกด์ผีนี่ครับหลบหน่อยลูกหลบผู้ชายหน่อยลูกเราเป็นสวยหลบใครก็ใส่เป็นสวยหลบใครไกด์ผีสาลี่หัวฟูครับผู้ชายคอย่างนี้เปเพิ่มนพี่บ้านไม่ได้อย่างนี้ชื่อหนุ่มยิ้มได้ไหม กล้องกลงสูมมางนี้หน่อยอันนี้เราได้ได้มาจากวังด้งนะครับได้ตัวมานะครับแล้วก็สงครามโลกครั้งที่สองครับสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเสียกุ้งได้มาจากลิงนานจังเนาะได้วิดีโอได้มาจากกลางสนามลบนะครับญี่ปุ่นทำตกไว้ครัวเกยไม่ได้เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะไปเดิเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ ไปสิไปสิเอาาข่าวอะไรล่ะเราจะเดินไปเรื่อยๆนะ้มตามไปาเ้ไหนหลัวก็สายดีเราไม่หายนะพูดันตงบาแมาบอกครับบอกตงกันนี้อันนี้นะครับอันนี้ไม่อันนี้กัง แก๊งนี้ครับที่งัดตู้บริจาคคนหน้าแต่ละคนอันนี้คือหัวหน้าแก๊งงัดที่เขาตามหาอยู่ที่เป็นแก๊งจุบริจาคพ่อครับงัดตู้บริจาคมาชนิดหนึ่งะครับอันนี้แก๊งเอออะไรนะเป็นหมอนชนิดหนึ่งจะถกทำไมครับจะดูล่องตุ่นไหมครับกเลยถ่ายอะไรหรือเปลหมดไลนวะเราไปเรื่อยๆที่ร้ก็ขอบคุณที่มากิมมี่นี้กิมมี่นี้ ถ้ามึงสวยจริงมึงเดินบนขอบนี้ให้กูดูเลยมึงเดินผ้ามึงดิผ้ากูดิไายตาลีกะหรี่หัวปูตลาดฉลาดอยู่ไหนวะฮลาโดเหมือนน้าลิงมาต่อยเหมือนเหมือนน้าลิงมาต่อยเลยนี่จะเป็นวัดเจ้าแม่กนยิมครับ สังเกตด้ยครับจะมีลิงที่ยืนอยู่จะไม่คนอิ่มอยู่นะครับตัวจะมองถึงมังหาเลยจะมีลิงถึงมัง้าวอยู่เห็นไหมมาทางนี้นะครับสะพานข้ามแม่น้ำแควมีขอทานด้วยนะครับลิงอ๋อลิงเย้อยโ,โล,ลโก้ดอกไปเรื่อยๆครับนี่กล้องหันมานี่หน่อยนะครับอันนี้นะครับ อันนี้ลุ่มน้ำกาญนาบุรีนะครับลุ่มน้ำเพชรบุรีมีปู่เย็นตายไปแล้วนะครับนี่คือปู่เย็นที่ก็จะเป็นญาติตรงนี้นะครับอันนี้ปู่เย็นตายนี่ยาติแฟนปู่เย็นแล้วก็ตัวนี้ตายไปเลยครับพอละพอละได้แล้วเปิดด้วยมันถึกจังอ่ะยังมาถึกอยู่มันดูไม่ได้หรอกให้ดูที่หลังหยุดเปิดเปิดดูหยุดเปิดดูหยุดนี่หยุดไม่ได้